วันนี้ผมพามาชมวัตถุมงคลของ ท่านเจ้ามานะครับ ที่วัดจักรวรรดิหรือว่าวัดสามปลื้มนะครับ ติดตามและรับชมนะครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดจักรวรรดินะครับ หรือ เราเรียกกันว่าวัดสามปลื้มนะครับ ก็อยู่แถวสำเพ็งนะเพื่อนๆ ผ่านบ่อยอยู่ นี่ครับ เข้ามานะครับ ด้านนี้ก็จะมี ขอเชิญสักการะ พระพุทธจารย์มานะครับ ท่านเจ้ามานะครับ แล้วก็กราบรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ กราบนมัสการหลวงปู่ท่านเจ้ามานะครับ มีวัตถุมงคลของท่านด้วยนะครับ รู้สึกจะมีรุ่นเดียวนะ เดี๋ยวพาไปชม ก่อนจะไปชมมากราบท่านก่อนนะครับ นี่ก็เป็น รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ประวัติพระพุทธจารย์มาอินทโรหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าท่านเจ้ามานะครับ ท่านก็เป็นเจ้าวาดองค์ที่เจ็ดแห่งวัดจักรวรรดิ หรือว่าวัดสามปลื้ม ท่านเกิดวันที่ สิบสาม เมษายน พศ สองพันสามร้อยแปดสิบ นะครับ ที่อำเภอสำเพ็ง หรืออำเภอสัมพันธวงศ์ในปัจจุบันนะครับ เมื่อเจริญวัยขึ้นบิดาตั้งชื่อว่ามานะครับ เมื่อท่านเติบโตมานะครับ นายมาก็เป็นคนดุคนจริงและเป็นนักเลงใหญ่นะครับ ไม่กลัวคน มีคนเกรงกลัว และ มีพรรคพวกเยอะนะครับ เวลาคนเห็นนายมาก็จะพูดว่าเจ้ามาแล้ว คำว่าเจ้ามา แล้วนะครับ ที่ต่อมาภายหลังเมื่อท่านบวชเป็นพระภิกษุ คนก็จะชอบเรียกกันว่าท่านเจ้ามานะครับ นี่ก็คือชื่อ ที่เรียกกันมานะครับ ท่านก็ได้อุปสมบทที่วัดจักรวรรดิได้ศึกษา พระธรรมและเรียนวิปัสสนากรรมฐานจนแตกฉานนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ออกธุดงค์ไปตามป่าเขานะครับ ส่วนวัตถุมงคลในอดีตที่ท่านเจ้ามา สร้างไว้นะครับ ก็เป็นพระชัยวัฒน์ท่านเจ้ามาวัดจักรวรรดิหรือว่าวัดสามปลื้มนะครับ ถ้าจะกล่าวถึงเกจิอาจารย์องค์หนึ่งที่นักสะสมบูชา พระเครื่องยุคเก่าล้วนให้ความเคารพและนับถือในความขลังนะครับ เชี่ยวชาญในวิชาอาคมของท่าน หนึ่งในนั้นก็ต้องกล่าวถึงพระอาจารย์มาวัดสามปลื้มนะครับ เจ้าของพระชัยวัฒน์ยอดนิยมหลายๆพิมพ์ ด้วยพุทธคุณที่เป็นที่กล่าวขานทางด้านเมตตามหานิยมมหาอุดคงกระพันชาตรี เป็นที่เชื่อถือมานานขนาดท่านเจ้าคุณนอแห่งวัดเทพศิรินทร์ ในสมัยที่ยังเป็นฆราวาส ตอนเป็นมหาดเล็กนะครับ รับใช้ใกล้ชิดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ท่านก็ได้พกพระชัยวัฒน์ท่านเจ้ามาติดตัวเป็นประจำนะครับ ด้วยบิดาของท่านเป็นลูกศิษย์ของท่านเจ้ามาและบิดาท่านเคยมีประสบการณ์ทางด้านมหาอุด ถูกผู้ร้ายจ่อยิงในระยะประชิดตัว แต่กระสุนด้านนับเป็นความศักดิ์สิทธิ์ในด้านพุทธคุณ ที่ทำให้เชื่อมั่นและเชื่อถือได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่ก็คือ เรื่องเล่านะครับสำหรับ วัตถุมงคลของท่านเจ้ามานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คงจะหายากและมีราคาสูงนะครับ วัดสามปลื้มก็เป็นวัดเก่าตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ที่ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองหลวง ก็ได้รับการบูรณะต่อๆกันมานะครับ และก็มารุ่งเรืองในสมัยที่ เจ้าพระยาบดินทร์เดชา แม่ทัพใหญ่ในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะครับ ท่านได้รับชัยชนะจากศึกสงครามจึงกลับมาก่อสร้าง วัดให้รุ่งเรืองและตั้งชื่อวัดว่าวัดจักรวรรดิ นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะพาไปชมวัตถุมงคล รุ่นใหม่นะครับที่สร้างขึ้นใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเช่าวัตถุมงคลของ ท่านเจ้ามานะครับก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ นี่ครับเข้าไปด้านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมเหรียญนะครับท่านเจ้ามาวัดสามปลื้มนะครับ เหรียญมหาราบปราบมารนะครับ
วันนี้ท่าน
นี่ราคาเท่าไหร่เหรอครับ หรือว่าตามอย่างนี้
ตามนี้เลย
อ๋อครับผม ก็มี เนื้อเงินนี่สามพันนะครับ
อันนี้จะเป็นเนื้อเงิน
เป็นเนื้อเงินลงยาใช่ไหมครับ มีหลายราคานะครับ ส่วนเนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์นี่ก็สามร้อยนะครับ แล้วก็ เนื้อทอง เนื้อทองแดงผิวรุ้งนี่ก็สองร้อยห้าสิบนะครับ ก็ราคาสูงหน่อยก็จะเป็นพวกเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยานะครับนี่คือตัวอย่างเหรียญนะครับ ก็พุทธาภิเษกไปเมื่อวันเสาร์ที่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เป็น รุ่นมหาราชปราบมารนะครับ ชุดนี้เป็นพระผงนะครับนี้หนึ่งพันนะครับ เนื้อเงินลงยา สามพัน แล้วก็เนื้อนวะหน้ากากเงินนี้พันแปดนะครับ ก็มีเนื้ออัปปาก้าลงยาห้าร้อย แล้วก็ เนื้ออัปปาก้าลงยาจีวรนี่ก็สี่ สี่ร้อยห้าสิบนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญที่สวยนะครับ เหรียญท่านเจ้ามานะครับ รุ่นมหาราชปราบมาร หลังจากนั้นนะครับเราก็มาด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็น รูปหล่อ พระพุทธจารย์ อเนกสถานปรีชานะครับหรือ พระพุทธจารย์มานะครับ เราก็มากราบขอพรแล้วก็ปิดทองตรงนี้นะครับ นี่ครับ วัตถุมงคลของท่านนะครับเดี๋ยวเราพาไปชม ด้านนี้เป็นบ่อจระเข้นะเพื่อนๆ นี่ครับ จระเข้ ภายในวัดก็จะมีเจ้าพระยาบดินทร์เดชาหรือว่าสิงห์ สิงหเสนีนะครับ สมุหนายกและแม่ทัพใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะครับ นี่ครับความเป็นมาของรูปเหมือน เจ้าพระยาบดินทร์เดชานะครับ ภายในวิหารนะครับก็จะมี หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับจำลองมาไว้ที่นี่นะครับแล้วก็หลวงพ่อโตนะครับ แล้วก็หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อนาคนะครับ นี่ครับ พระวิหารนาคนะครับ
ไหว้ขอพรก่อนได้นะครับ
นี่คือหลวงพ่อนาคนะครับวัดจักรวรรดิ วัดสามปลื้มนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อนาคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ และมีโอกาสก็อย่าลืมเข้ามากราบ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดจักรวรรดินะครับ หรือว่าวัดสามปลื้มนะครับ ซึ่งก็อยู่แถวสำเพ็งเยาวราชนี่แหละครับ มาง่ายนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข เจอกันคลิปหน้านะครับ